เนี่ย เอ่อว่าเด็กสามคนนี่น่าสงสาร เห็นที่ตำรวจออก เนี่ยก็เลยฝาก ทุนการศึกษามินตาน้ำตาไหลเลยเจ๊กบุญทันจากจังหวัดชัยนาทดูคลิป
ขอบคุณนะ
เออเนี่ยเอ่อหัวหน้าครอบครัวอายุ ยี่สิบหก ปีเกิดอุบัติเหตุนะคะเนี่ยยังต่อเส้นเอ็นไม่จบ เอามาเอามาเอามาเนี่ย เออไม่ร้องไห้ลูกชีวิตคือการต่อสู้ นี่ดูแลครอบครัวนี้มาสี่ปีแล้วค่ะอาเจ๊ก อาเจ๊กได้บุญเยอะๆนะคะอาเจ๊กบุญทันได้บุญเยอะๆนะคะน้องร้องไห้อะลูกนะเออเอาไว้ดูแลน้อง เอาไว้ดูแลน้องนะคะ อันนี้เป็นป้า นะคะอันนั้นคุณเนี่ย
ญาติอันอยู่ใกล้ๆกัน
เออบ้านใกล้กันนะคะบ้านใกล้กันก็มาดูแลเพราะว่าสงสารที่เด็กผู้หญิงสามคนอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหมคะติดกล้องนะคะเนี่ยติดกล้อง ตำรวจที่แม่ฝากคุณตำรวจคุณตำรวจมาดูไหมลูก
มาค่ะมาบ่อยมากค่ะ
เออแม่ฝากเขาบอกไหมว่าแม่ฝาก
บอกค่ะ
อืม มิตราไม่มีเอ่อคนดีสามคนเป็นคนดี ไม่มีใครทิ้งเรานะคะลูก ร้องไห้น้ำตาไหลเป็นทางเลยทีเดียวขนาดจังหวัดชัยนาทก็ยังฝากมาให้ถ้ามีใครฝากมาให้อีกแม่ก็ออกมาหา
ขอบคุณนะ
นะนะ
ขอบคุณนะคะ
แม่เออแม่ดูแลตลอด อืม เนี่ยแม่ดูแลตลอดวันนั้นนี่เมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็เอ่อให้พันบาทอ่ะเห็นไหมขอให้เราเป็นคนดี นะลูกและเป็นนักสู้เนี่ยบ้านขายน้ำปั่น ให้น้องเยอะๆให้น้องเยอะๆน้องมาซื้อน้ำปั่นเหรอลูกเหรอ อืม โรงเรียนไหนอะมาซื้อน้ำปั่นนะลูกโรงเรียนไหนคะ โรงเรียนไหนคะ โอ้โหขายแก้วละเท่าไหร่ ยี่สิบบาทเหรอ
ให้เด็กสิบบาท
ของเด็กประถมสิบบาท
โอ้เด็กประถมสิบบาท โอ้เด็กประถมสิบบาท นะคะ เนี่ย คนสู้ชีวิตไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ เออแม่บอกว่าเรื่องราวที่มันเลวร้ายฝังไว้กับกาลเวลา เราจะไม่พูดถึงอีก นี่คือหัวหน้าครอบครัวนะแล้วก็มีน้องสองคน เพราะว่า ถ้าพูดขึ้นมาแล้วมัน มันเป็นบาดแผลลึกอยู่ในหัวใจของเรา เนี่ย ใครเห็นก็ เอ่อบริจาคพอบริจาคแล้วแม่ก็นำส่งนะคะนำส่งวันนี้ขอบคุณอาเจ๊กบุญตัน เอ่ออาเจ๊กบุญทันจังหวัดชัยนาทมากๆเลยเห็นเออนี่เห็นไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เด็กน้อยเนี่ย ถ้าอายุเท่าเราเนี่ยถือว่าเป็นเด็กน้อย นะคะเจ๊กขอบคุณแล้วก็น้ำตาไหลพรากเลยทีเดียว แล้วก็ไม่อยากให้เล่าเรื่องราวที่มันบาดลึกเข้าไปในหัวใจขอให้มันกลบไปกับกาลเวลานะลูกนะ
ค่ะ
สู้ๆแม่ให้กำลังใจเสมอ สู้ นะชีวิตคือการต่อสู้ ถ้าตรงไหนที่มันไม่ได้ต่อสู้มันไม่ใช่ชีวิตนะ
ค่ะ
อืมสู้